สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ความหวังริบหรี่ โรมก้าวไกลซัด สวล้มกระดานแก้รัฐธรรมนูญ โรมโพสต์ การแก้รัฐธรรมนูญใกล้มาทุกขณะ ความพยายามจะล้มกระดาน ก็เผยตัวตนชัดขึ้นตามมา ชี้ ความหวังริบหรี่ เมื่อประชาชนถูกอำนาจพิเศษชี้ชะตานายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะคณะกรรมาธิการ หรือกมธ.แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับเพิ่มเติม ได้โพสต์ข้อเขียนผ่านเฟซบุ๊ก โดยระบุว่า เมื่อวันชี้ชะตาการแก้รัฐธรรมนูญใกล้เข้ามาทุกขณะ ความพยายามจะล้มกระดาน ก็เผยตัวตนชัดเจนตามขึ้นมาด้วยไม่ว่าจะเป็นบรรดาสวที่เริ่มออกมาเปิดปากว่าที่อุตส่าห์ทำกันมากว่า ห้า เดือน นับตั้งแต่เริ่มกระบวนการ สุดท้ายตัวเองจะไม่เอา อ้างว่าเพราะสภาวาระสองไม่ยอมห้ามการแก้เรื่องพระราชอำนาจ นอกหมวดหนึ่งหมวดสองด้วย เลยพาจะล้างทิ้งมันทั้งหมดส่วนในอีกทางหนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้องที่สวกับสสพรรคพลังประชารัฐ ยื่นให้ตัดสินว่าสภาไม่มีอำนาจ ตั้งสสรไว้แล้ว เตรียมชี้ขาดในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ สุดท้ายก็เป็นพวกที่อาศัยประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับคณะรัฐประหาร เหยียบหัวคนทั้งประเทศ ขึ้นมามีอำนาจวาสนา ที่ยังอยากจะยัดเยียดรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้กับสังคมไทยไปอีกนานเท่านาน ผมเองในฐานะฝ่ายค้าน ยอมรับว่าการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ เราพบกับความผิดหวังอยู่หลายครั้ง หลายเรื่องที่ควรเปิดให้เป็นอำนาจของประชาชน เสียงส่วนใหญ่ในสภากลับปิดมัน แต่อย่างน้อยนี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญที่ประชาชนจะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญจริงๆ ผ่านสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายความหวังก็ดูจะริบหรี่เมื่อความพยายามที่ผ่านมาทั้งหมดต้องตกอยู่ในกำมือของกลุ่มผู้มีอำนาจพิเศษที่ประชาชนไม่ได้เลือกมาด้วยซ้ำ ถ้าพวกคุณยังมีสติสักนิด ยังมีความสามารถในการมองการไกลสักหน่อย เลิกการแทรกแซงแบบนี้เถิดครับ อดีตที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้วว่าการใช้อำนาจของพวกคุณไม่ได้ทำให้ประเทศนี้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ